เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตู้เย็นมือสอง ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนพร้อมรับฟังแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผีจับขาด้วยนะครับ เรื่องนี้ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายที่ส่งมาให้ผมเล่า พี่ชายได้เล่าให้ผมฟังว่าก่อนหน้านี้ พี่ชายเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดชลบุรี พี่ชายทำงานอยู่ที่โรงงานได้ไม่กี่ปี ก็ได้สอบบรรจุ เป็นพนักงานประจำ ระหว่างที่พี่ชายบรรจุเป็นพนักงานประจำอยู่ที่โรงงานได้ไม่นาน พี่ชายก็ได้พบรักกับแฟนคนหนึ่งชื่อว่าพี่หนิง พี่หนิงเป็นคนบ้านๆ เป็นคนไม่ติดหรู กินง่ายอยู่ง่าย เป็นคนน่ารัก หน้าตาพอไปวัดไปวาได้ พี่ชายก็เลยตัดสินใจคบหาดูใจกับพี่หนิง ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วพี่หนิงเป็นคนน่ารักมากๆ แต่ที่พี่ชายต้องบอกว่าหน้าตาพอไปวัดไปวาได้ ก็เพราะว่าเพื่อนที่โรงงานชอบแซวเพราะว่าได้แฟนน่ารักได้แฟนสวย ผิดกับหน้าตาของพี่ชายมากๆที่ไม่ได้เข้ากับพี่หนิงเลย หลังจากที่พี่ชายคบหาดูใจกับพี่หนิงได้หลายปี จึงได้ตัดสินใจคุยกันเรื่องเงินเดือนและเรื่องโบนัส และได้คิดวางแผนว่าจะออกไปทำธุรกิจของตัวเอง พี่ชายกับพี่หนิงมีความคิดเห็นตรงกัน จึงได้ช่วยกันเก็บเงินจากที่ทำงานโรงงานอยู่หลายปี ไม่นานพี่ชายกับพี่หนิงก็ได้รวบรวมเงินตามที่ตั้งใจไว้ และก็ได้ตัดสินใจลาออกจากที่ทำงาน ธุรกิจที่พี่ชายและพี่หนิงได้คิดตรงกันนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าพี่ชายกับพี่หนิงคิดว่าถ้าออกมาเป็นพ่อค้าแม่ค้า อย่างน้อยๆเราก็ได้เงินทุกๆวัน และอีกอย่างขายของกินยังไงก็ขายได้ ไม่ได้มากก็ได้น้อย และก็ได้เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองด้วย หลังจากนั้นพี่ชายกับพี่หนิงก็ได้กลับต่างจังหวัด เพื่อไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้าน พอถึงบ้านก็ได้พักผ่อนกันวันสองวัน และก็ได้ตระเวนหาซื้อของเข้ามาตกแต่งที่ร้าน เพื่อที่จะทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวดูน่ากินดูน่าเข้า ใช้เวลาตกแต่งร้านไปได้อาทิตย์หนึ่ง บางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่เข้าที่สักเท่าไหร่ เพราะว่ายังเป็นพ่อค้าแม่ค้าใหม่กันอยู่ พอเปิดร้านวันแรกการตอบรับลูกค้าดีมาก คือมีลูกค้าเข้ามาที่ร้านทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น ขายได้ทุกสามเวลาเลย สองทุ่มครึ่งก็ได้พากันเก็บร้าน หลังจากที่พากันเก็บร้านเสร็จ พี่ชายกับพี่หนิงก็ได้เอาตังค์ออกมานับ ปรากฏว่าได้ทั้งหมด เจ็ดพัน บาท ตอนนั้นพี่ชายกับพี่หนิงรู้สึกดีใจมาก เป็นเงินก้อนแรกและเป็นวันแรกที่เปิดร้านได้เยอะขนาดนี้ พอเห็นเงินเยอะขนาดนี้ทำให้ทั้งคู่มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น หลังจากนั้นก็ได้เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆ และก็ได้หยุดทุกวันพุธ เพราะคิดว่าในการทำงานต้องมีวันหยุดพักหนึ่งวันแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ขายดีมาโดยตลอดไม่มีวันไหนเลยที่เงียบ อยู่ๆวันหนึ่งก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดใจเกิดขึ้นจนทำให้พี่ชายและพี่หนิงจำไม่เคยลืม มีวันหนึ่งระหว่างที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่อยู่ๆตู้เย็นก็เกิดพังขึ้นมาจนทำให้พี่ชายจะต้องไปหาตู้เย็นตู้ใหม่เพื่อมาแทนที่ตู้เก่า หลังจากนั้นพี่ชายก็ได้ไปห้างสรรพสินค้าก็ได้ไปเดินเลือกตู้เย็นอยู่พักหนึ่งแต่ราคาก็สูงพอสมควร ลึกๆแล้วคือพี่ชายมีเงินพอที่จะซื้อตู้เย็นได้แต่พี่ชายเป็นคนประหยัด จึงได้ตัดสินใจออกจากห้างและไปหาดูที่สินค้ามือสองพอเดินดูได้สักพักก็ยังไม่มีตู้เย็นตู้ไหนที่ถูกใจพี่ชายสักเท่าไหร่ อย่างที่บอกแหละครับว่าพี่ชายเป็นคนประหยัดที่ไม่ถูกใจแกก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องราคาซะมากกว่า พี่ชายจึงได้เข้าไปถามเฒ่าแก่ร้าน ว่าพอที่จะมีตู้เย็นที่ราคาถูกกว่านี้ไหมและสภาพพอใช้ได้ที่ไม่ได้ดูเก่าจนเกินไป เฒ่าแก่ก็เลยได้มองหน้าพี่ชายไปพักหนึ่ง และได้บอกพี่ชายไปว่า แล้วเรามีงบอยู่เท่าไหร่ที่จะซื้อ ถ้าเฮียรู้เรื่องงบเฮียจะได้จัดให้ถูกพี่ชายจึงบอกว่าขอไม่เกิน สามพันห้าร้อย ครับเฮียอยากได้แบบตู้ใหญ่สองประตูนะครับหลังจากนั้นเฮียแกก็ได้บอกพี่ชายว่ามีพอดีเลยตู้หนึ่งเป็นตู้เย็นสีแดง เอ็งติดเรื่องสีแดงหรือเปล่าล่ะพี่ชายจึงได้บอกว่าไม่เป็นอะไรครับเฮียสีอะไรก็ได้ครับผมใช้ได้หมดเลย ขอแค่มันยังใช้งานได้แบบปกติก็โอเคแล้วครับเฮียแกก็เลยได้บอกข้อแม้กับพี่ชายว่า ไอ้ตู้เย็นตู้เนี้ย ฉันเอาแค่ สามพัน พอ แต่มีข้อแม้นะฉันไม่รับคืน ไอ้เรื่องของการใช้งานของตู้เย็นเย็นปกติใช้ได้ปกติเลยไม่มีอะไรเสียหาย พี่ชายจึงได้ถามเฮียไปว่าเฮียเอาไปส่งผมที่ร้านหน่อยได้ไหมครับ เฮียแกเลยได้บอกว่าได้สิเดี๋ยวฉันไปส่งให้ หลังจากนั้นพี่ชายก็ได้ตู้เย็นสีแดงมาไว้อยู่ที่ร้าน โดยที่ไม่ได้บอกพี่หนิงว่าเป็นของมือสองแต่สภาพมันเหมือนใหม่มากพี่หนิงคงแยกไม่ออกแน่นอนว่าเป็นของมือสองพอรุ่งเช้าเปิดร้านปกติก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันดับแรกพี่ชายก็รีบวิ่งมาดูตู้เย็นก่อนเลยว่าของในตู้เย็นยังเย็นไหมตู้เย็นใช้ได้หรือเปล่าแต่ทุกอย่างก็ปกติดีตู้เย็นใช้ได้แบบดีมากๆและอีกอย่างเย็นด้วยจึงทำให้พี่ชายรู้สึกดีใจว่าได้ของมาก็ถูกและอีกอย่างได้ตู้เย็นและใบใหญ่ด้วยคุ้มมากๆ พอตกเย็นคืนแรกวันนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น พี่หนิงได้เล่าให้กับพี่ชายฟังว่าตอนนั้นเขาปวดท้องหนักและได้รีบวิ่งเข้าห้องน้ำ หลังจากเสร็จธุรกิจของตัวเองก็ได้ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ว่าจะเปิดตู้เย็นหาน้ำกินก็รู้สึกแปลกใจตรงที่ว่าตรงด้ามจับเปิดประตูตู้เย็นมันมีคราบดำๆเป็นรอยมือเหมือนคนเปิดตู้เย็นจึงได้เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดแต่กลับไม่ออก เลยได้เอาฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานมาถู ก็ยังไม่ออก จึงตัดสินใจเลิกเช็ดและเปิดตู้เย็นกะว่าจะกินน้ำ แต่พอเปิดตู้เย็นออกกลับได้กลิ่นเหม็นตีจมูกอย่างแรง เหมือนกับมีอะไรตายอยู่ในตู้เย็น หลังจากนั้นพี่หนิงก็ได้เช็คตู้เย็นและหาสาเหตุว่ากลิ่นตรงนั้นมาจากตรงไหนกันแน่ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แต่กลิ่นก็ยังคงอยู่ พอเวลาผ่านไปได้สักพัก พี่หนิงจึงตัดสินใจเลิกหา อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเด็กบอกว่าช่วยด้วย มาจากทางด้านหลัง ตอนแรกพี่หนิงคิดว่าตัวเองหูฝาด เลยไม่ได้หันหลังกลับไปมอง ไม่ถึงสิบวิ พี่หนิงก็ได้ยินอีกว่า หนูบอกว่าช่วยหนูด้วย หลังจากนั้นพี่หนิงก็ต้องสะดุ้งและหันหลังกลับมามอง กลับไม่พบเจอใครและมีแต่ความว่างเปล่า แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง แล้วพี่หนิงก็ตกใจอย่างมากว่าเสียงมาจากตรงไหน บริเวณตรงนี้มีแค่เขาอยู่เพียงคนเดียว และพี่หนิงก็มั่นใจมากว่าไม่ได้หูฝาด แล้วอยู่ๆเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอีก แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงแก้วแตก ตอนนั้นพี่หนิงรู้สึกได้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน แล้วพี่หนิงก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงพูดว่าจะช่วยได้หรือยัง หลังจากนั้นพี่หนิงก็ได้หันหน้าไปตามเสียง ปรากฏว่าเจอผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนตู้เย็นและมีรอยยิ้มที่ฉีกกว้าง แล้วพี่หนิงก็ได้สลบไปทันที พี่หนิงตื่นอีกทีนึงก็คือพี่ชายมาปลุก และพี่ชายก็ได้ถามเหตุการณ์กับพี่หนิงว่าเกิดอะไรขึ้น และพี่หนิงก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่พี่หนิงเจอให้กับพี่ชายฟัง แต่พี่ชายกลับไม่เชื่อ บอกว่าพี่หนิงเป็นคนงมงาย คิดมาก สงสัยนอนน้อย พี่ชายจึงได้อุ้มพี่หนิงไปนอนพักอยู่ในห้อง หลังจากนั้นพี่ชายก็ได้ออกมาดูที่ตู้เย็น ก็ได้เปิดปิดตู้เย็นดูและได้เดินเช็ครอบๆบริเวณตู้เย็นว่าเกิดอะไรขึ้น และได้ดมกลิ่นว่ามีกลิ่นเหม็นเหมือนอย่างที่พี่หนิงได้บอกหรือเปล่า แต่พี่ชายกลับไม่พบเจออะไร กลิ่นเหม็นก็ไม่ได้กลิ่น ก็คือปกติหมดทุกอย่าง แม้แต่เสียงก็ไม่ได้ยินเสียง แล้วพี่ชายก็ได้หันหลังเดินไปกวาดเก็บเศษแก้วที่แตก สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงตู้เย็นเปิดเอง และก็มีเสียงกรีดร้องออกมาจากตู้เย็น หลังจากนั้นพี่ชายก็ต้องสะดุ้ง แต่พี่ชายก็ยังใจดีสู้เสือและเดินเข้าไปเปิดตู้เย็น แต่กลับไม่พบเจออะไรอยู่ในตู้เย็น นอกจากอาหารและกับข้าวที่อยู่ในตู้ พี่ชายจึงคิดว่าตัวเองหูฝาดแน่ๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าฟังเรื่องของพี่หนิงมา แล้วทำให้จิตหลอน พอพี่ชายกำลังจะหันหลังกลับไป อยู่ๆก็ได้มีมือคนคนหนึ่งมาแตะที่ไหล่พี่ชาย และมากระซิบข้างหูพี่ชายและบอกว่าช่วยหนูด้วย พร้อมกับเสียงหัวเราะ ทำให้พี่ชายตกใจและเป็นลมสลบไปตรงหน้าตู้เย็น พี่ชายรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือเช้าแล้ว พี่ชายจึงได้รีบวิ่งไปหาพี่หนิงที่อยู่ในห้อง เพราะกลัวว่าพี่หนิงจะได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่า แต่พอพี่ชายไปถึงห้อง พี่ชายก็ต้องตกใจ เพราะว่าพี่ชายเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนหัวพี่หนิง และผู้หญิงคนนั้นก็ได้มองหน้าพี่ชายและยิ้มยิ้ม และเธอก็ได้พูดออกมาว่าจำได้ใช่ไหม ว่ามาจากไหน เอากลับไปไว้ที่เดิม หลังจากนั้นเธอก็ได้หายไปต่อหน้าต่อตาพี่ชาย ตอนนั้นพี่ชายขนหัวลุกฟู่เลยและรู้เลยว่าผีมีอยู่จริง หลังจากนั้นพี่ชายก็ได้นำตู้เย็นกลับไปคืนเจ้าของร้าน แต่เจ้าของร้านบอกว่าไม่รับคืน เพราะในสัญญาก็บอกแล้วว่าไม่รับคืน พี่ชายจึงได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับเจ้าของร้านฟัง พอเจ้าของร้านฟังจากปากพี่ชายเสร็จ เจ้าของร้านก็รับตู้เย็นคืนโดยที่ไม่ถามหาสาเหตุอะไรอีกเลย แต่พี่ชายก็สงสัยและได้ถามเจ้าของร้านว่าจริงๆแล้วตู้เย็นใบนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เจ้าของร้านกลับไม่ตอบและบอกว่าไม่มีอะไรหรอก กลับไปเถอะ มันจบแล้ว เรื่องราวของตู้เย็นมือสองก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบเรื่องเล่าเรื่องหลอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผีจับขาด้วยนะครับ